สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรายังอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมบ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว อยู่ในโครงการสวนจากดาวนะคะ บ้านเดี่ยวบนเนื้อที่ 156 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 2,500,000 บาท เป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ อยู่เป็นวิวเขา ด้านหน้าเราวิวเขาฝาแล้วมีวิวเขาน้อยนะคะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าครบค่ะ พร้อมเข้าอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณจัดสวนเพิ่มเติมได้นะคะ แต่วันนี้ต้องขอเข้าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าไม่ได้เปิด บ้านสร้างใหม่นะคะ ตอนส่งมอบเราเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ส่วนเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ ในโครงการบ้านสวนจากดาวก็ยังมีที่สัมมนามีรีสอร์ทด้วยนะคะ เป็นโซนของรีสอร์ทเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนบ้านเดี่ยวค่ะ มีทั้งที่ดินเปล่ามีทั้งบ้านเดี่ยวนะคะ ในโครงการนี้ยังมีอีก 3 หลังนะคะ อากาศดีค่ะ เงียบสงบนะคะ นี่เราเข้าด้านหลังบ้านนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ใช้วัสดุอย่างดีค่ะ ข้างบนเป็นฝ้าลมนะคะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ สนใจนะคะ นัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำข้างนอกนะคะ ในโครงการนี้เรายังมีบ้านเดี่ยวอีก 4 หลังนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ นี่ออกมาตรงนี้ก็ชมวิว ภูเขา เต็มๆเลยนะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ 156 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ